เนี่ยถามว่า มันเป็นการพูดคุยของกับพมแล้วเราก็เอาคอมเมนต์น่ะมานั่งดูอ่ะคือเราเปิดให้ดูคอมเมนต์แล้วในคอมเมนต์น่ะมันมีคำที่เขียนว่าน้องเป็นเด็กพิเศษบ้างแหละออทิสติกบ้างแหละแล้วเราก็คุยกันแบบเราก็หัวเราะอ่ะ เราถามเขาเราหัวเราะบอกอันนี้มาเจอน้องเรารู้สึกว่าน้องเป็นออทิสติกไหมคะแล้วเราก็นั่งหัวเราะ คนเป็นพ่อแม่หรือรักลูกอ่ะเราจะไม่ไม่ไม่เอามาพูดอย่างนี้ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบมีข้อเปรียบเทียบหรืออะไรก็แล้วแต่เราถามว่าตรงเนี้ย คุณเตรียมเตรียมรับผิดชอบไม่ไหวนะเพราะมันสามารถพิสูจน์ได้
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทนายอนันต์ชัยแถลงข่าวนะครับเปิดเผยข้อมูลเรื่องใหญ่ครับบอกว่ามีข้อมูลที่เชื่อว่าน้องไนซ์เด็กแปดขวบเชื่อมจิตนะครับมีอาการเป็นเด็กพิเศษและเป็นออทิสติกนะครับโดยอ้างว่าแม่ของเด็กแปดขวบเนี่ยเป็นคนถามสหวิชาชีพเองว่าลูกชายของเธอเนี่ยเป็นออทิสติกหรือไม่เมื่อคืนนี้เดือดเลยครับทุกคนเพราะว่าแม่นกแม่ของไนซ์เด็กชายวัยแปดขวบมีการไลฟ์สดนะครับเดือดมากบอกว่าวันนี้จะไปแจ้งความจับทนายอนันต์ชัยและคุณต้นอ้อเป็นหนึ่ง กล่าวหาว่าร้ายลูกตนเอง งานนี้แม่บอกว่าขอปกป้องลูกตนเองนะครับถามว่าคุณเอามาพูดได้ยังไงว่าเด็กเป็นเด็กพิเศษเป็นเด็กออทิสติกทั้งนั้นที่ลูกเธอไม่ได้เป็นออทิสติกและเรื่องนี้พิสูจน์ได้พร้อมกับถามไปว่ารับผิดชอบไหวเหรอกับเรื่องนี้ เอาเรื่องของเด็กมาพูดเนี่ยนะครับจริงๆเธอบอกว่า น้องเนี่ยเคยไปไปไปดูไหมน้องเรียนที่โรงเรียนเนี่ยเป็นยังไง เธอบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไปแจ้งความนะเพราะสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยพูดเนี่ยไม่เป็นความจริงเธอเพียงแค่ถามสหวิชาชีพไปเฉยว่ามาดูแล้วเป็นยังไงบ้างลูกของเธอเนี่ยเป็นเด็กปกติใช่ไหมไม่ใช่เด็กออทิสติกหรือว่าเด็กพิเศษปรากฏว่า ถูกหยิบยกไปเราไปฟังเสียงคุณแม่ครับ
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสเพราะว่าน้องเนี่ยยังเป็นเด็ก แล้วการที่ไปใส่ร้ายใส่ความพูดในลักษณะอย่างเงี้ย คุณรับผิดชอบไม่ไหวนะ ถามว่าเราอยากจะกระทำอะไรไม่จริงๆเราก็ไม่อยากจะทำแต่ในสถานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ของน้องอ่ะ วันนี้ลูกของเรากำลังโดนรังแก เพราะว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ยน้องไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีเลยแล้ว ข้อมูลทั้งหมดที่คุณเอาไปพูดไปบอกไปอะไรคือมันบิดบิดจากความเป็นจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองของน้อง เราก็ต้องทำหน้าที่ในการปกป้องน้อง แล้วเรื่องนี้คือเราไม่คิดว่ามันจะแบบ คือวันนี้พอฟังแล้วรู้สึกสงสารคือรู้สึกเป็นเป็นความรู้สึกแบบโอ้เนี่ยคนเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะ คนที่ใช้อกุศลจิตเป็นตัวนำแล้วมีอัตตาความมีตัวตนในตัวเองสูงเนี่ย มันทำให้ขาดซึ่งปัญญาในการที่จะมองว่าความเป็นจริงมันคืออะไรถ้าคุณมองย้อนกลับไปนิดนึงเนี่ย คนที่เขามาสัมผัสน้องอะเขาจะรู้ว่าน้องไม่ใช่เลย ความเป็นออทิสติกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย น้องจะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนยังไงคุณเคยไปดูไหมเวลาน้องอยู่โรงเรียนคุณครูพูดถึงน้องว่ายังไงน้องเล่นกับเพื่อนยังไงผลการเรียนน้องเป็นแบบไหน แล้วที่น้องรอบรู้เนี่ยน้องรอบรู้เฉพาะเรื่องหรือน้องรอบรู้ในหลายๆเรื่อง อันเนี้ยสิ่งที่คุณคิดหรือคุณพูดออกมาเนี่ยมันเป็นการวิเคราะห์
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ